สวัสดีครับเพื่อนๆชาว One Piece แล้วก็ Pirate Sea of Storm อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NPFj นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชานะครับ สุ่มตัวทองกันวันนี้นะ ก็อยากได้เมาโก้ครับ ยังไม่เคยได้เลยนะ <laughs> วันนี้ผมมีตั๋วทองมา 65 ใบนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้สุ่มตั๋วทองในสัปดาห์นี้นะครับก็ทางเกมก็มีกิจกรรมตัว Grand Gift มานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะ เผื่อใครไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ คือตรงนี้นะครับ Grand Gift ก็คือถ้าคุณสุ่มตั๋วทองครบ 10 20 30 เนี่ยไปจนถึง 80 ครั้งเนี่ยนะครับ คุณก็จะได้รับของรางวัลตามนี้ไปเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสุ่ม 65 ครั้งนะครับ ก็จะได้รับของรางวัลตามนี้ไม่ได้ลุงกราฟนะได้ถึงแค่ 60 นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ ผมจะจิ้มไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะขอดูเรทแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้เรทของไคโดเนี่ยยากสุดนะครับ ได้ยากสุดนะครับ ส่วนเรทของคาตาคุริเนี่ยเขาปรับขึ้นมาแล้วนะ ก็คือเท่ากับพวกเมาโก้แล้วนะครับเท่าพวกแชงคูสแล้วนะ โอเคครับ ไป เราเริ่มกันเลยดีกว่า 65 ตัวนะ ไป 1 จาบรา อาลอง คุโร 4 แล้วนะ 5 6 โอ้โห หนวดดำมาโรที่ 6 ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ 7 8 9 10 ผ่านไป 10 ตัวนะครับ ผ่านไป 10 ตัวแล้ว ผมว่าผมต้องไป <laughs> ผมลืมเคลียร์กระเป๋าใช่ไหมเนี่ย เอ้ย โทษที แป๊บหนึ่งนะ ขอเคลียร์แป๊บหนึ่ง ไม่นาน น่าจะพอแล้วนะ โอเค น่าจะพอแล้ว ไปต่อ สุ่มต่อกันดีกว่า ไป เมื่อกี้เราได้หนวดดำมาตัวหนึ่งนะครับ 1 แล้ว โอ้ยอย่า สโมเกอร์ นะครับ ในโรที่2นะ ได้อยู่ 3 4 5 6 7 8 9 10ยังถือว่าโอเคนะครับ ทุกๆ10โรผมยังได้5ดาว1ตัวอยู่ตอนนี้ <laughs> โอเค เราจะสู้ต่อไป ไปต่อ อีก10ตัวไป 1 2 3 4 5 6 7 แย่แล้ว 8 แย่แล้ว 9 โอ้ยเรียบร้อยแตก 10 โรนี้แตกนะครับ ไม่ได้เลยนะ ไปต่อไม่เป็นไร โอ้บรูโน่นะครับ เฮ้ย โอ้โห กราฟมา ไม่น่าเชื่อ น่าเชื่อเลยว่ะ แต่อยากได้มาโก้อะ 3 4 5 6 7 8 9 10 เรียบร้อยนะครับ ได้กราฟมา1ตัวนะ ถือว่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่ ไปต่อกัน 1 แล้ว 2 สโมเกอร์ 3 นะครับ โอเคอยู่ ได้อยู่นะ เอามากินนะ 4 5 6 7 8 9 โอ้ หนวดดำ 10 โอ้ ไม่แย่ ไม่แย่นะครับ ก็โดยเฉลี่ยก็คือ 10 โลได้ 5 ดาว 1 ตัว ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ไปเราไปต่อ ขอเมาโก้หน่อยนะ 2 แล้ว 3 4 5 6 7 8 9 10 เดี๋ยวเรารวย 5 ครั้งไปเลยนะครับ เหลืออีก 5 ครั้งนะ 11 12 โห ไอ้รอบสุดท้ายนี่ไม่ไหวเลยว่ะ <laughs> โอ้โห 15 อันสุดท้ายนี่ไม่ไหวเลยนะทุกคน โอเค เรามาสุ่มอันนี้ด้วย สุ่มนี้ด้วย ได้ 3 รอบนะครับ จัดไป 1 ได้ซาโบนะครับ ไปต่อ 2 อินาซุมะ อีกตัวหนึ่ง 3 คอโคได โอเค เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไปรับของรางวัลก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้รับอย่าลืมมารับกันด้วยนะ สุ่มตอนนี้ก็จะได้รู้สึกว่าแบบเราได้อะไรคืนมาบ้างนะครับ <laughs> เฮ้ย เราเปิดนี้ดีกว่า เนี่ย เปิดนี้ต่อ เปิดนี้ต่อ ได้อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย เราได้อีกตัวหนึ่งครับทุกคน อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้ แถบนี้ โอเค เนี่ย สุ่มให้หมดไปเลย ได้5ดาวอีกกี่ตัว 1 2 ตัว อันนี้ได้2ตัว อันนี้ได้1ตัว โอเค ได้ทั้งหมดอีก5ตัวนะครับ เรามาลุยกันเลยดีกว่านะ ไป นี่2ตัวนะ <laughs> เจ็บช้ำ เจ็บช้ำชื่อริวแห่งสายฝน <laughs> double ชื่อริว <laughs> อะไรกันเนี่ย อีกตัวนึงมา สโมเกอร์นะครับ <laughs> เกลือชัดๆอีก2ตัวสุดท้าย ฮอกแบ็กกับเบรามี่นะครับ หมดแล้วใช่ไหม น่าจะหมดแล้วนะ โอเคครับผม ก็น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับ การสุ่มตัวทองแกรนด์ซัมมอนวันนี้นะครับ ก็ ถือว่าดวง ก็ตรง rate แหละ ก็ประมาณนี้แหละ rate ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> มาแตกไอตอน 15 ครั้งสุดท้ายเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก่อนหน้านี้มาดีหมดเลยนะ คือ 10 เฉลี่ยแล้วมัน 10 โรออก 5 ตัว เอ้ย ออก 5 ดาว 1 ตัวตลอดเลย นะครับ มาแตกตอน ไอ้ 15 โรสุดท้ายเนี่ยนะครับ ไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเคครับทุกคนก็ คลิปนี้ก็มาสุ่มกาชากันสนุกสนุกประมาณนี้นะครับ เอาตัวไปกินเล่นๆกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ กับผมลาไปก่อน สวัสดีครับ